คำถามมาถามอาจารย์ว่าทำยังไงจะเจอคู่ครองที่ศีลเสมอกัน หรือเจอคู่แท้หรือสมหวังในความรักสักทีอาจารย์จะมีเคล็ดลับมาบอกนะครับ วิธีการที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง วิธีการอันดับแรกเลยอาจารย์เราจะต้องหนึ่งหมั่นสวดมนต์นะครับตั้งจิตให้เป็นกุศล และตั้งจิตอธิษฐานบ่อยๆว่าขอให้เจอคู่ครองที่ดีคู่ครองที่เหมาะสมกับข้าพเจ้านี่คือการทำด้วยตัวเองแบบที่หนึ่งคือการสวดมนต์สองเวลาทำบุญอะไรก็แล้วแต่เวลาถวายสังฆทานอะไรก็แล้วแต่อาจารย์อยากให้ถวายของที่เป็นคู่เข้าร่วมด้วยที่เช่นแจกันดอกไม้เชิงเทียนรองเท้าแตะพระช้อนส้อมตะเกียบก็ได้ที่เป็นคู่และถวายเสร็จแล้วเมื่อพระให้กรวดน้ำเราอุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไปแล้วก็แล้วแต่ตอนสุดท้ายเมื่ออุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วช่วงสุดท้ายให้พูดว่าเมื่อพวกท่านได้รับผลบุญนี้แล้วได้โปรดเปิดทางให้ข้าพเจ้าพบคู่ครองที่ดีคู่ครองที่เหมาะสมที่คู่ควรกับข้าพเจ้าพูดไปเลยครับตอนสุดท้ายอย่างที่สามวิธีการทำบุญเขาเรียกว่าตามศาสตร์ล้านนานะครับก็ให้ปล่อยปลาเป็นคู่ตามศาสตร์ล้านนาควรจะจริงๆแล้วให้ปล่อยปลาสีชมพูแต่ปลาสีชมพูหายากนะครับก็เลยใช้แทนในการเป็นปลาดุกแต่ให้ปล่อยเป็นคู่นะคือสองตัวไม่ต้องไปหาว่าตัวเมียหรือตัวผู้เอามาสองตัวแต่มีข้อแม้คุณต้องปล่อยในวันเกิดคุณก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันไหนก็แล้วแต่เนาะแต่ต้องปล่อยก่อนเที่ยงและสำคัญที่สุดควรปล่อยในน้ำนิ่งน้ำนิ่งในความหมายของมันก็คือบ่อน้ำหรือสระน้ำห้ามปล่อยในน้ำไหลเพราะอะไรเพราะถ้าปล่อยในน้ำนิ่งปลาสองตัวนี้จะไม่ไปไหนยังไงก็วนเวียนว่ายมาเจอกันอยู่ดีทั้งหมดก็สามวิธีการด้วยกันนะครับลองทำดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดมันอยู่ที่ว่าดวงชะตาของเราความรักเปิดหรือยังและดวงคู่สมพงษ์ของเราหรือดวงคู่ครองของเราหรือคู่แท้ของเราเกิดขึ้นปรากฏขึ้นหรือยังครับยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ความรักยังคงสวยงามเสมอครับ